พี่ครับ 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 ตายเหรอมึงอ่ะ อ่าฮะ โยสวัสดีครับผมเบบเอง วันนี้เราจะมาสอนเล่น Renekton กันนะครับ Renekton นะฮะเป็นแชมเปี้ยนตำแหน่ง fighter นะจ๊ะ มันต้องเอาไปเล่นตำแหน่ง solo lane เนาะ passive skill ของ Renekton นะฮะ เวลา Renekton โจมตีธรรมดา หรือ Renekton ใช้ skill ใส่แชมเปี้ยนหรือ minion เนี่ยมันจะมีค่า fury เพิ่มขึ้นเว้ย เห็นหลอดสีส้มข้างล่างปะยิ่งตีอะค่า fury ยิ่งเพิ่มขึ้นเว้ย ซึ่งพอเพิ่มขึ้นจนเกิน 50%อ่ะ มันจะทำให้ skill ของ Renekton 3 skill อ่ะ skill 1 2 3 มีผลพิเศษเว้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด Renekton เนี่ย HP ต่ำกว่า 50%อ่ะจำนวน fury ที่เราได้รับเมื่อเราใช้ skill หรือโจมตีธรรมดาจะได้มากขึ้นกว่าเดิมเว้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูความเร็วในการเก็บ fury ในตอนที่เลือดเต็ม กับตอนที่เหลือเลือด 50%นะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต้องตี 10 ครั้ง เราถึงจะสามารถทำให้ skill พิเศษนั้นทำงานเว้ย โอเค ต่อไปเราจะมาดูว่าถ้าเกิด Renekton นั้นเหลือเลือดต่ำกว่า 50%อ่ะ มันจะใช้เวลาเก็บ fury เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 ตี 7 ครั้ง fury ถึงจะครบ 50 หน่วยเว้ย สรุปก็คือการโจมตีธรรมดาหรือการใช้ skill ใส่แชมเปี้ยนหรือ minion น่ะตอนที่เหลือเลือดต่ำกว่า 50%อ่ะจะเก็บ fury ได้มากกว่า ก็ประมาณนี้เลยครับผม passive skill ของ Renekton ต่อมา skill ที่ 1 ของ Renekton นะฮะพอกดใช้ปุ๊บตัว Renekton อ่ะจะฟาดอาวุธไปรอบๆตัวเลยเว้ยปั๊บซึ่งถ้าเกิดใช้โดนอ่ะจะสร้างความเสียหายกับแชมเปี้ยนอีกฝ่าย และสามารถดูดเลือดได้ด้วยจ้าแถมยังเก็บ fury ได้ตั้ง 5 หน่วยจาก skill นี้ด้วยนะเว้ย แต่ว่าถ้าเกิดใช้ skill นี้ตอนที่ fury ครบ 50 หน่วยอ่ะ มันจะได้รับผลพิเศษเว้ย นั่นก็คือ damage จะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมจ้า แถมดูดเลือดแรงกว่าเดิมด้วย เป็นอะไรที่โคตรดี ต่อมา skill ที่ 2 นะครับ พอกดใช้ปุ๊บตัว Renekton อ่ะจะได้รับการเสริมการโจมตีเว้ย และพอกดตีธรรมดาตอนที่ใช้ skill 2อ่ะ ตัว Renekton อ่ะจะฟัน 2 ครั้งเว้ย และทำให้ตัวศัตรูนั้นติด stun จ้า เดี๋ยวดูนะ ปั๊บปั๊บ เห็นปะและถ้าใช้ skill นี้ตอนที่ fury ครบ 50%น่ะ มันจะได้รับผลพิเศษ ตัวมันจะฟัน 3 ครั้งเว้ย ปั๊บปั๊บปั๊บจะทำให้ศัตรูติดสถานะ stun นานกว่าเดิมจ้า ต่อมา skill ที่ 3 นะครับ พอกดใช้ปุ๊บตัว Renekton อ่ะจะพุ่งไปตามทิศทางที่เรากำหนดเว้ย และเป็น skill ที่ทำ damage ได้ด้วย และเหนือสิ่งอื่นใดเลยก็คือถ้าเกิดพุ่งโดนศัตรูอ่ะ มันจะทำให้ตัว Renekton อ่ะสามารถพุ่งได้อีกครั้งหนึ่งเว้ย ปั๊บ โดน 1 ครั้งก็พุ่งได้อีก 1 ครั้งจ้า ปั๊บ นี่ ประมาณนี้เลย แต่ถ้าเกิดใช้ตอนที่ fury ครบ 50%เมื่อไหร่อ่ะ มันจะได้รับผลพิเศษก็คือสร้างความเสียหายมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ลดเกราะศัตรูด้วยจ้า ปั๊บ ปั๊บ ต่อมา skill ultimate นะฮะ พอกดใช้ปุ๊บ Renekton อ่ะจะขยายใหญ่ขึ้น และได้รับ fury เพิ่มขึ้น 20 หน่วย แถมมันทำให้ HP มันเพิ่มขึ้นด้วยนะเว้ย และตอนใช้ skill นี้เนี่ยทุก 1 วินาทีอะค่า Fury จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ดูนะ เห็นปะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย และถ้าเกิดศัตรูอยู่ใกล้ๆ Renekton ตอนใช้ skill นี้อ่ะมันจะสร้างความเสียหายกับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเว้ย ดูนะปั๊บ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 ซึ่งความเสียหายที่สร้างอ่ะเป็นความเสียหายเวท skill 1 skill 2 skill 3อ่ะเป็น skill ที่สร้างความเสียหายกายภาพนะแต่ skill ultimate อ่ะสร้างความเสียหายเวทครับผมประมาณนี้เลย เป็นตัวที่สามารถเปิดไฟให้กับเพื่อนก่อนก็ได้ เพราะว่าตัวมันอ่ะค่อนข้างอึดอยู่ อย่าง skill ultimate เงี้ยพอกดใช้ปุ๊บพลังชีวิตก็เพิ่มขึ้น skill 1ตอนใช้โดนศัตรูอ่ะก็ดูดเลือดได้ด้วย แล้วตัวมันก็มี skill 3ที่เอาไว้หนีก็ได้ ผมก็เลยมองว่ามันเป็นตัวที่สามารถเปิดไฟให้กับเพื่อนก่อนก็ได้ หรือจะเข้าเป็นจังหวะ2ก็ได้ครับผมเข้าไปล้วง ADC อะไรเงี้ยแล้วแต่เลย แล้วก็ skill 3นะครับสามารถใช้ข้ามกำแพงได้เนาะดูนะป้าเผื่อเขาจะเอาไปใช้หนีอะไรอย่างงี้ก็ได้ combo ของตัวนี้นะครับ หลักๆเลยก็คือเปิดด้วย skill 3 ก่อน เปิดด้วย skill 3ตีธรรมดา skill 2 skill 1 แล้วก็ skill 3พุ่งออกมาครับผม ต่อมาเป็น combo ที่ใช้ ultimate ร่วมด้วยเนาะก็เริ่มด้วย skill 3 เหมือนเดิมเลยครับผม 3 ตี 2 ultimate 1 ตีแล้ว 3 ออกมาครับผม ประมาณนี้เลยจ้า combo ของ Renekton ต่อมาจะพูดถึง build ของ Renekton นะฮะ ตัวเซต item ของ Renekton น่ะผมจะออกเป็นแบบเซตหนาๆเลยเว้ย อย่างพวก Black Cleaver ถุงมือ Thornmail แล้วก็เกราะเกิดนะฮะ ส่วน item อีก 2 ชิ้นเนี่ย จะออกเป็นสายดูดเลือดเว้ย อย่างพวกรองเท้าแบบรองเท้าดูดเลือด อีกขั้นหนึ่งจะออกเป็นแบบตัวนี้ขั้นเนี่ยแล้วแต่สถานการณ์เลย ถ้าอยากจะเพิ่ม movement ให้กับตัวมันนะก็ออกเป็น Protobelt ก็ได้แล้วแต่เลย ส่วนอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยออกเป็น Death's Dance เว้ย ก็เพิ่มในเรื่องของพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตี ก็เพิ่มผลดูดเลือดด้วยนิดนึง ต่อมา rune น่ะตัว rune มันจะออกเป็น Conqueror สะสมความเสียหาย ส่วนอันที่ 2 จะออกเป็น Triumph พอฆ่าแชมเปี้ยนได้ปุ๊บก็จะได้รับการฟื้นฟูพลังชีวิต อันที่ 3 จะออกเป็น Backbone เพิ่มเกราะเวทเกราะกายภาพเข้าไป และอันสุดท้ายจะออกเป็น Pack Hunter เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็น rune ที่สามารถทำให้เรา gank ได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมจ้า ส่วน spell จะออกเป็น Ignite กับ Flash นะครับทุกคน มาต่อไปสาธิตถึงวิธีการเล่นครับผม โอเคมาเอา skill 1นะครับทุกคน เอา skill 2ตาม skill 1ทำ damage ได้ดีมาก ดีในระดับหนึ่งนะ อาจจะไม่ได้ดีเบอร์นั้น แต่ก็ดีอยู่แหละมาไปก่อนนะ ได้ป่าวะ ตายเดี๋ยวเรียกตาย แล้วเพื่อนเราก็จะตายอีกเช่นกัน โอ้ my god ใช่ไหม ตาย โอ้โห เหนื่อย โดนไหมเนี่ย ไปไหม โยโย โอเคโอเคโอเค ไปก่อน เชี่ยแล้วไม่ได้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  โอ้เกือบตาย ตีเร็วจังวะ เอ้ยเดี๋ยว ทิ้งเล่นบนพวกมึงอะ ไม่กันนะ ทิ้งไหม ทิ้งไหม ทำไรแม่ เขี่ยเลย ใช่ไหม เกิด ใครสั่งใครสอนให้แม่ทำอย่างนั้นนะลูก ไปนะ ป้อมมึงก็ทิ้งกันหมดเลยนะ ได้ป้อมหนึ่งมึงทิ้งป้อมหนึ่งตะกอโคตร support เลย เหมือนเป็นตัวช่วยเพื่อนนะพี่ครับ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  พี่ครับตายเหรอมึงอ่ะ อ่าตายแล้วเดี๋ยวมึงถอย ใครสั่งใครสอนให้พี่ เข้าไปบวชอย่างนั้นถอย พี่ถอยเลยพี่ถอยเลยเราเหนื่อยจริง sorry รู้ใช่ไหมมึงทำอะไรผิดอ่ะ มึงรู้ใช่ไหมไม่มีอะไรแน่นอน โอ้ที่หายแล้วกู เอา ADC ในป้อมไม่มีอะไรแน่นอนใจเย็นนะ กำลังไปจ้า โอ้โหมิดเลน และนี่ก็คือวิธีการเล่น วิธีการเล่น วิธีการเล่นตาย ได้ไหม และนี่คือวิธีการเล่น Renekton นะครับ ไม่ได้โชว์หอยเลยเลย โคยเดสเย และนี่คือวิธีการเล่น Renekton สาย sup นะครับแม่ง kill ไป4ตัวเอง และนี่คือวิธีการเล่น Renekton นะครับผมบอกแล้วว่าเป็นตัวที่ซึ่งผมบอกเลยว่า skill play ผมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่นี่คือวิธีการเล่นพื้นฐานเนาะก็เล่นประมาณนี้เลยจ้าใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub และกดกระดิ่งนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย